สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบขับติด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่สุภาษิตชีวิตงามนะครับสุภาษิตดีๆคำคมดีๆคติธรรมดีๆครับคำพูดอะไรดีๆนะครับที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตกับตัวเราได้ครับก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆเลยนะครับวันนี้เช่นเคยครับอยู่กับอาจารย์เสรีวงศ์มณฑาครับสวัสดีครับพี่อิทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราอยากให้คนเนี่ยคิดเยอะๆนะเวลาฟังอย่างเงี้ยครับฟังแล้วก็เอาไปไตร่ตรองเอาไปคิดเนี่ยแล้วก็ลองปรับดูมันใช้ได้จริง
อาร์ตเราหัวเราะน้อยไปปะ
ๆจริงเหรอ <laughs> ต้องหัวเราะเยอะๆ
แล้วต้องหัวเราะเยอะก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ให้มีความสุขเยอะๆใช่ไหมวันหลังต้องมีกระดิ่ง
แล้วที่จริงแล้วเนี่ยพี่อยากจะออกข้อสอบเหมือนกันนะ
ครับ
อยากจะถามว่าคนที่นั่งฟังเราดูเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ได้บทเรียนเชิงธรรมะอะไรไหมนะครับ
อะไรบ้างใช่ไหม ครับ
เพราะว่าอย่างนี้อาร์ต
ยังไงครับ
หลังจากที่มีกระแสกันเนี่ยนะ
ครับ
พี่ก็ไปเล่นกับ นักศึกษาพี่นะ
ว่า
บอกว่าที่ฟังเนี่ยช่วย list มาให้หน่อย
<chuckles> เออ
ว่าได้บทเรียนธรรมะอะไร
ได้อะไรบ้าง <laughs>
เพราะคนเด็กตอบไม่ได้
<chuckles>
มันไม่มี นะ แล้วทีนี้ให้ list บอกว่ามีอะไรบ้างที่คิดว่ามันไม่น่าจะอยู่ในการเทศ
อืม ครับ
หรือว่าในการสอนธรรมะโอ้เขา list ได้ตั้งเยอะแน่
เต็มเลยใช่เปล่า
โอ้ยเบอร์พร้อมเพย์เขาก็พูดได้เลย
โอ้โฮ <laughs>
หลายอย่างค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพี่คิดว่านะ
เยอะแยะ <chuckles>
เราไม่จำเป็นที่จะต้อง
อืม
เป็นพระเราก็สามารถสอนธรรมะได้นะ
สอนธรรมะได้ครับ
อาร์ตความภูมิใจในชีวิตพี่อันหนึ่งเนี่ยซึ่งวันนี้ไม่เคยลืมเลยเนี่ยนะคะ
ครับคืออะไรครับ
คือการที่ได้รับเชิญโดยท่านปัญญานันทะ
อ๋อครับ
นะคะ ให้ไปสอนธรรมะให้นวกะ
อืมพระใหม่
โอ้โหพี่ตอนที่ ท่าน โทรมาเชิญนี่ พี่นึกมันเกิดอะไรขึ้น
อื ม
ท่านฟังเราตรงไหนเหรอ
ครับ
ท่านได้ยินได้ฟังอะไรท่านถึงได้คิดว่าเราซึ่งเป็นฆราวาสสามารถไปสอนธรรมะให้กับพระบวชใหม่ที่เรียกว่านวกะได้ พี่ยังไม่ลืมเลยเหตุการณ์เกิดขึ้น40กว่าปีมาแล้วเนี่ยนะครับพี่ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ย นี่ชีวิตฉันทำอะไรที่ฉันได้รับสิ่งเหล่านี้
อืมครับ
จากพระซึ่งเป็นเกจิอาจารย์เป็นคนที่สอนธรรมะเยอะแยะ แล้วท่านเลือกเราให้เป็นคนเป็นบรรยายธรรมให้กับนวกะโอ้โหอันนี้พี่ชื่นใจมาก
อืม สุดยอดนะครับอันนี้เป็นความภาคภูมิใจครับอะก็เลยอยากจะฝากบอกเอาไว้นะครับมีเรื่องนะครับบอกว่าเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยที่ผ่านเข้ามานะครับมันก็แค่กระทบเราชั่วครู่ชั่วคราวเดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป
ใช่และจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้กระทบด้วยนะ
ครับ อืมคือ
พี่ดูละครของอภิเล็กภัทรวดีนะคะ
ครับ
เล่นที่โรงละครแถววัดระฆังนะคะ ละครชื่อพระไตรปิฎก ประโยคที่พี่ดูแล้วจำจนทุกวันนี้
ครับ
คือประโยคคำว่า กระแทกมาอย่าให้กระทบ
อืมคือกระแทกมาเหอะแต่อย่าให้มี
คือคนที่เขาทำร้ายเราด่าเราว่าเราคือกระแทกถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไม่รับออกมา
อืม
มันก็ไม่กระทบ
ครับ
นะครับ
นี่เหมือนหลักธรรมนะเขาบอกว่าผัสสะ ไม่ได้สัมผัสกันนะครับ
ใช่ คือถ้าเรารับเนี่ยมันก็กระทบนะครับพี่เล่าเหตุการณ์อันหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ดูละครพี่เล็กนะแต่มันเป็นโดยอัตโนมัติของพี่เอง
ครับ
พี่ไปสอนหนังสือที่มหาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง ก็มีเด็ก เกรียนเด็กเฮี้ยว 3-4 คน ซึ่งควรจะเข้าเรียนแต่ไม่เข้าเรียน เขาก็เล่นเขาอยู่ข้างล่าง
อืม
บังเอิญเขาก็เล่นอยู่บริเวณที่พี่จอดรถเอาไว้
ครับ
พี่สอนเสร็จพี่ก็ลงมาที่รถ นะคะ พอพี่ลงมาที่รถปั๊บเนี่ยเด็กคนหนึ่ง ก็พยายามจะทำให้พี่เนี่ยเกิดอารมณ์โมโห
อืม
อาจารย์
ยียวน
ไอ้คนเนี้ย
นี่
มันเอาบุหรี่ไปจี้รถอาจารย์นะ
<chuckles> อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
เขาคงหวังว่าพี่คงไหนเป็นยังไงรถฉันเป็นไรมั่งอะไรต่างๆ
จะโกรธมากเออ จัดการครับ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะมีความสุขถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะเขาตั้งใจจะเห็นตรงนี้
อยากให้เราไอ้นี่ให้ได้
พี่ก็บอกว่าคงไม่เป็นไรมั้ง แล้วพี่ก็เปิดรถขึ้นรถแล้วขับรถออกไป
ครับ
เขาคงผิดหวัง
อืม
เขาคงผิดหวังที่ไม่สามารถทำให้พี่เนี่ยเอะอะมะเทิงที่เขาอยากเห็นได้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราก็สามารถสงบสติอารมณ์เราได้ เราไม่ไปรับการกระแทกของเขา เมื่อเขาพยายามบอกว่าเขาทำร้ายรถเรานั้นเขากระแทกมาแล้วนะ
ครับกระแทกอะไร
แต่เราไม่รับมันก็เลยไม่กระทบอย่างนี้เป็นต้น
เออ ไม่กระทบ
ยิ่งระยะนี้นะ
ครับ
อาร์ต
ช่วงนี้นะ <chuckles>
เฟซบุ๊กพี่เนี่ย เปิดเป็น private ไม่เป็น public
อาครับเป็นส่วนตัว
เพราะพี่ต้องการคุยกับคนที่คอเดียวกันมี
อืม ครับ
ทัศนคติมีความเชื่อไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ แต่ก็มีคนบางคนนะครับ
<chuckles>
capture ออกจาก Facebook ของพี่
ครับ
ไปใส่ใน Twitter
อืม
แล้วพอใน Twitter ก็ไปเจอคนที่ประเภทดอใหญ่เลยทีเดียว
ให้คนไอ้นี่ ก็ อา
พี่ก็พูดให้คนฟังบอกว่า
ครับ
นี่มันเหมือนลากเราออกจากบ้านไปตบกลางสี่แยก <laughs> คือเราอยู่ในบ้านเราถูกไหม
อยู่ดีๆอะ
แต่เข้ามา
เอาของเราออกไป
copy capture แล้วก็เอาไปใส่ใน
ครับ
Twitter
ครับ
มันเหมือนลากเราออกจากบ้านแล้วก็เอาไปตบกลางสี่แยกใช่ไหมฮะ
<laughs>
ทีนี้พอตบแบบนั้นเนี่ย ก็มีคนที่เห็น ก็ capture เอามาให้พี่ส่งเข้ามาใน
ครับ
inbox
อาเอาแรงกระแทกมาให้เรา
นะ อาจารย์มีคนเขาว่าอาจารย์อย่างนั้นอาจารย์อย่างนี้นะคะ
ครับ
พี่บอกว่าไงรู้ไหม
ว่า
ขอร้องนะคะ
<chuckles>
วันหลังอย่าส่งมาอีกนะคะเพราะไม่เคยให้ค่าค่ะนะคะ
<chuckles> อื มๆ
ไม่สนใจค่ะ เป็นคนที่ถ้าเชื่อว่าอะไรดีก็จะทำ
ครับ
แล้วเมื่อทำไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะทบทวนเฉพาะคนที่ติเพื่อก่อ แต่คนที่ด่าทอต่อว่า
ครับ
ไม่ขอรับเอามา
ไม่ให้ค่าเออ
จะไม่ให้ค่าเพราะฉะนั้นวันหลังนะคะ ไม่ต้องส่งมา
<chuckles>
<laughs> คืออย่าหวังดี
อืม
บางคนก็บอกพี่อีทคนนี้มันว่าพี่ว่าอย่างนี้พี่เห็นได้ยัง
อืมครับ
พี่ก็จะตอบกลับไปว่าอ๋อไม่ได้เปิดอ่านนะคะ
เอออันนี้แบบ
พี่ไม่เปิดอ่านเลย
แต่ดีมากนะข้อคิดแบบนี้ครับอะไรที่มันไม่ดีอย่าไปรับมันเลย
What you don't know doesn't hurt
อืมครับ
อะไรที่คุณไม่รู้ย่อมทำร้ายจิตใจคุณไม่ได้
ไม่ได้
พี่ยึดหลักอันนี้แหละนะ
เออ ครับ บางทีเนี่ยผมก็ใช้หลักของพี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะบางทีก็ไปกวนๆเขาเหมือนกันแหละใน Social <laughs> พอเขาไอ้นี่กลับมาทำเป็นไม่สนใจ
ก็บอกแล้วกระแทกมาเราไม่รับมันก็ไม่กระทบ
<chuckles> ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดใครพูดอะไรเราก็รับมาหมดมันก็กระทบสิ
ก็กระทบไป
ใช่ไหม
อันนี้นะครับบอกว่าเมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เราเสียใจนะครับลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นทบทวนดูซิว่าชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันอืม
คือพี่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่พุทธศาสนาสอนเราไว้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องวิมังสา นะครับคือการที่เราต้องรู้จักการใคร่ครวญ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ มันเป็นเรื่องอิทธิบาทสี่ มันเป็นสิ่งที่เป็น พลัง
ครับ
นะฮะ ฉันทะ ทำอะไรต้องรักอ่ะ
อืม
ฝรั่งเขาใช้คำเก๋มากเลยนะ
ครับว่า
passion <laughs> ฉันทะคือทำอะไรต้องมี passion
Pressure อาครับ <chuckles> อืม
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยวิริยะ
ครับ
คือคนเราเนี่ยเราต้อง make effort นะครับ อย่าไปย่อท้อกับปัญหาอย่าไปย่อท้อกับอุปสรรค มองงานยากเป็นสิ่งท้าทาย
อา ครับ
นะครับ แล้วก็จิตตะ ฝรั่งใช้คำว่าโฟกัสหรือ concentration นะ
เออ ครับ
แล้วก็สุดท้ายเมื่อทำอะไรเสร็จเนี่ย ต้องวิเคราะห์ใคร่ครวญดีเพราะอะไรไม่ดีเพราะอะไร เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเขาไม่ชอบใจเราแทนที่เราจะโกรธต้องถามว่าเขาไม่ชอบเพราะอะไรเหรอ
อืม อานะครับเดี๋ยวช่วงนี้
นั่นแหละวิมังสา
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับ
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
รวยทองกับมาม่าครับ เปิดรหัสข้างถ้วยลุ้นรวยทอง แค่สแกน QR Code ส่งรหัสผ่านไลน์ก็ลุ้นโชคใหญ่ทองคำแท่งหนัก 10 บาท ทุกเดือนลุ้นทอง 1 บาท และทุกสัปดาห์ลุ้นจี้ทองคำหรืออื่นๆรวมกว่า 2 ล้านบาท หมดเขต 15 พฤศจิกายนนี้
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
Accelerate.
Unleash the speed and drive. Challenge and dare is a part of life. Rushing with adrenaline. Accelerate, no holding back.
X Life.
Infinite.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบคับติด
ครับช่วงนี้กลับมากันต่อเลยนะครับเมื่อกี้นี้เบรกไปนิดนึงนะครับ อันสุดท้าย
นี่ตกลงนี่
ครับ
อาจจะให้พี่ถอดเสื้อผ้าแล้วใส่จีวรแล้วเหรอ
ธรรมะ <laughs> แม่
เรื่องชวนคุยนี่จะให้พี่ใส่จีวรแล้วเหรอ
คือ คือ <laughs> แต่ความจริงเนี่ยธรรมะเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น
ไม่จำเป
มัน็เป็นได้ทุกคน
นนะครับ
ครับ
มหาวิทยาลัยศรีปทุมที่ชลบุรีเชิญพี่ไป
ครับ
นะคะ ปฐมนิเทศเด็ก พี่ก็ใช้คารวะธรรม
ครับ
นะคะ ก็คือพรหมวิหารสี่ สังคหวัตถุสี่ อิทธิบาทสี่ บรรยายเป็นเวลา2 ชั่วโมง
ครับ
รองที่การที่เขาไปนั่งฟัง อาจารย์ มันอยู่มีคำแค่12 คำนะ
<chuckles> ยังไม่แบบ
12 คำเนี่ยอาจารย์บรรยายได้ 2 ชั่วโมงเลยเหรอ
ไป 2 ชั่วโมงครับเออ
ก็มันมีเนื้อหาธรรมะอยู่ในนั้นถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ยนะอาจ
ครับ
พี่พูดอยู่เสมอ ว่าธรรมะเนี่ยมันมีโลกุตรธรรมและโลกียธรรม
ครับ2 ด้าน2อย่างอา
นะครับ พี่ก็บอกว่าพระอย่าเอาโลกุตรธรรมมาสอนเลยเพราะคนเขายังไม่ได้ปลงคนเขายังไม่บรรลุโสดาบัน
มาสอนครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดเราเองเอาโลกุตรธรรมมาสอนเนี่ยมันอาจจะไกลเกินเอื้อมแล้วก็ทำให้เขาไม่ยอมที่จะเดินตามมานะ
อืม ก็น่าเบื่อครับ ครับ
เพราะว่าโลกบวกอุดรบวกอุตระแปลว่าเหนือโลกอะนะ
ครับเหนือโลกครับ
แต่ถ้าโลกียธรรมมันก็คือธรรมที่ยังคล้องแวะอยู่กับโลก
อืม อยู่กับโลกเป็นเหมือนคู่มือชีวิตอะนะครับ
นะ ใช่
ครับ
คือเราเป็นคนดีได้แต่ไม่ได้แปลว่าเราละทิ้งพฤติกรรมของความเป็นมนุษย์
ครับ
นะครับ
อันนี้คือในส่วนของฆราวาสนะพูดกันแบบนี้ไม่ใช่สงฆ์ครับ
ใช่ เด็กก็ยังอยากเที่ยวผับเที่ยวเธค
อืมครับ
แต่การที่ก็ไปเที่ยวผับเที่ยวเธค ไม่กินเหล้าจนเมาไม่ไปเสพยาเสพติดไม่ไปมั่วเรื่องเพศอันนั้นก็แปลว่าเขามีธรรมะ
อืมดูแลตัวเองยังไง ครับ
แต่มันเป็นโลกียธรรม
โลกียธรรม
พี่ถึงบอกว่าพ่อแม่นะ การห้ามไม่ให้เด็กไปเที่ยวกับการให้เด็กไปเที่ยวและอย่าทำผิดเนี่ย
ครับ
เอาอันหลังดีกว่าไหมนะอย่างนี้เป็นต้น
อืม คือไปได้แต่อย่าไปทำผิดดูแลตัวเองดีๆ
บางคนนี่ เข้าใจผิดอะ ว่าถ้าเป็นธรรมะนี่นะ
จะต้องแบบ
จะต้องไม่นู่นไม่นี่อะไรต่างๆจะต้องไม่อยากกินของ
อืม ครับ เออ
แพงๆจะต้องไม่อยากแต่งตัวสวยๆ
ครับมันคนละเรื่องกัน
จะต้องไม่มีเพศสัมพันธ์
อืม
เฮ้ย
มันใช่เหรอ <chuckles>
อันนั้นมันเป็นโลกุตระแล้วนะมันเป็นโลกุตระนะ
ครับเออเหนือโลกอาครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเองยังคงอยากกินของอร่อยยังคงอยากแต่งตัวสวยยังอยากไปดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะไปดูคอนเสิร์ต
ครับ
ถามมันก็ไม่ได้ผิดธรรมะนะ
ครับใช่ครับ
แต่มันเป็นโลกียธรรมถูกไหม
โลกียธรรม
เราไปเที่ยวผับเที่ยวเธคเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เราไม่กินเหล้าเมาไม้จนกระทั่ง เกินกว่าจะขับรถกลับบ้านได้นะครับ
ครับ
เราไปดูคอนเสิร์ตนะเราก็ไม่ได้พกอาวุธไปแล้วไปตีกันหลังจากที่นั่งดูคอนเสิร์ตแอดคาราบาว
<chuckles> เมื่อก่อนตีกันมากนะ
ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
เรากินอาหารเราก็จ่ายตังค์อ่ะเราไม่ได้ไปขโมยของใครเขากิน
อืม อาใช่ครับ
แล้วเราก็ไม่กินเกินเนื้อเกินตัว
ครับ
เราอาจจะให้รางวัลชีวิตกินแพงบ้างบางวัน
กินแพงมากครับ
ตามติดแล้วเรากินข้าวราดแกงแต่วันนี้ขอกินเป่าฮื้อได้ไหม
อืม
ขอกินหูฉลามได้ไหมขอกินเป็ดปักกิ่งได้ไหม โดยที่เงินก็เงินเราแล้วเป็นเงินที่หาได้แล้วก็ไม่ได้ไปขโมยใครมา
ครับ
อันนี้แหละที่พี่เรียกว่าโลกียธรรม
โลกียธรรม
นะคะแต่บางคนเนี่ย พี่เจอคนคนหนึ่ง
ครับ
เขามีปัญหาเรื่องเพศ
อืมยังไงครับ
นะคะคือเขาไม่สามารถที่จะ perform ได้อย่างผู้ชาย
เออ
แล้วเขามาถามพี่บอก
ครับ
เป็นไปได้ไหม ว่าผมสวดมนต์วันละ2 รอบแล้วผมสวดทุกวัน
มันทำ อ๋อมันก็เลยทำให้แบบว่า ไม่มีอารมณ์ทางนั้น
พี่บอกว่าก็แสดงว่าคุณกำลังคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์เป็นความผิดใช่ไหม
ครับอืม
ถูกไหม
ครับ
การสวดมนต์เป็นเรื่องดีสวดเถอะ
อืมสวดเถอะนะบำบัดจิตใจ
แต่อย่าไปบอกว่าการที่คุณไม่สามารถเป็นผู้ชายได้
ตั้งสติ
<coughs> คุณไม่สามารถทำอะไรกับผู้หญิงได้
อืม
เพราะว่าคุณสวดมนต์เยอะไปบอกไม่ใช่ไม่ใช่
อืมไม่ใช่คนละเรื่องกัน
แต่ในใจคุณนะคุณคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องผิด
อืม เรื่องผิดอา
นะ คุณก็เลยบอกว่าการที่สวดมนต์วันละ2 รอบเนี่ยมันมีส่วนหรือเปล่าที่ทำให้
ครับ
ผมไม่สามารถที่จะทำอะไรกับใครได้
อืม
ก็บอกเพราะคุณชอบไปคิดในเชิงโลกุตตรธรรมไง
อืมครับแหมพอมาพูดถึงเรื่องนี้ครับอยากให้พี่อีทเนี่ยช่วยสอนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของศาสนาล่ะว่าศาสนาเนี่ยคืออะไรสักนิดหนึ่งครับ
พี่เนี่ยมองศาสนานะคะ
ครับ
เป็นโรงพยาบาลสังคม
อืม
ถ้าแม้นว่าเราไม่มีศาสนา
ครับ
มันก็เหมือนสังคมไม่มีโรงพยาบาล
ไม่มีโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นเวลาคนมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่สม
ครับ
ซึ่งถือเป็นความป่วยทางสังคม
อืม
แล้วเราจะรักษายังไงล่ะ
ครับอืม
แต่ถ้าเรามีศาสนา เวลาคนมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมคือการป่วยทางสังคม
ครับก็มารักษา
แล้วเมื่อเขาฟังคำสอนศาสนาแล้วก็คิดใคร่ครวญและประพฤติตามปฏิบัติตามก็เหมือนได้เข้าโรงพยาบาลรักษา
อืม เออ อา
และในที่สุดแล้วเนี่ยสังคมก็จะไม่มีคนป่วยทางสังคม
ครับอาคิดกันง่ายๆแบบนี้นะครับให้เข้าใจกันเพราะว่าบางคนเนี่ย
นะคะ มันคือโรงพยาบาลอะนะ
เออคือบางคนพูดไปเนี่ยเหมือนจับต้องไม่ได้ไงศาสนาเป็นสิ่งกราบไหว้เคารพนับถือกันแค่เนี้ยครับแต่ไม่ได้เอามาใช้
เพราะอะไรอันนี้พี่ไม่โทษคนที่คิดแบบนั้นนะ
ครับ
พี่โทษพระบางรูปจริงๆทำไมถึงชอบเทศโลกุตตรธรรม
อืม อืม
คือตัวท่านเองถือศีล227เนี่ย
ครับ
ท่านจะอยู่โลกุตตรธรรมท่านก็อยู่ไป แต่ท่านต้องคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่เขายังไม่ได้บวชเนี่ยเขายังโลกียะ
<chuckles> ครับ อืม
เมื่อเขาโลกียะก็ต้องสอนโลกียธรรมจะสอนโลกุตตรธรรมไปทำไม
เอ อ คือแยกในสองส่วนนะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะครับคุณผู้ชมบอกว่าอ้าวแล้วอย่างงี้พศทำไมทำได้หรือทำไม่ได้อะไรยังไงแต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าถ้าในเรื่องการสอนเนี่ยเอาเรื่องของโลกิยธรรมนะครับเอามาสอนกันแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของการปฏิบัติของท่านเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นสงฆ์เนี่ยท่านก็ไปปฏิบัติในเรื่องของความเป็นสงฆ์อืมใช่โลกุตระ
อันนั้นท่านต้องเข้าไปโลกุตระนะคะ เพราะการที่บวชเนี่ยสละการทำมาหากินสละอะไรต่างๆนะคะพระพุทธเจ้าก็บัญญัติเอาไว้นะคะ
ครับ ครับ
พระภิกขุก็คือผู้ขอ
ผู้ขอ
การที่ต้องให้ชาวบ้าน
อืม
เอาของไปถวายพระ
ครับ
เพื่อให้พระท่านหมดภาระหมดความกังวลกับความเป็นอยู่
อืม ครับ
จะได้ใช้เวลาศึกษาธรรมและเผยแผ่พระธรรมศาสนาพระธรรมต่างๆนานานั่นคือสิ่งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นพระเนี่ยการที่สละเรื่องของการต้องมีบ้านต้องมีทรัพย์เนี่ยนะคะ
อืมครับ
ก็แปลว่าท่านกำลังเข้าสู่โลกุตระ แต่ประชาชนธรรมดา
อื
ที่ยังเรียนหนังสือ ที่ยังคงอยากแต่งตัวสวย
ครับ
ที่ยังคงดูแลผิวพรรณ
อืม
ที่ยังคงจัดทรงผมที่ยังคงแต่งหน้าที่ยังคงมีความรัก
อืม
กับคนนั้นกับคนนี้ที่ยังมีเพศสัมพันธ์นั่นคือโลกียะ
อืมโลกียะ
เพราะฉะนั้นพี่อยากให้พระเนี่ย
ครับ
สอนธรรมะแบบโลกียะ
อืม
ยกเว้นอาจจะมีคนบางกลุ่มนะคะ
ที่เขาเหนือขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ที่เขาเหนือขึ้นมาหน่อยแล้วเขาก็ไปนั่งวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ อืม ครับ
สละนู่นสละนี่ไม่อยากทำโอเคคนเหล่านั้นเขากำลังใฝ่ธรรมะระดับโลกุตระ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็สอนโลกุตระเขาได้ซึ่งมันไม่ใช่ไม่มีมันก็มี segment นี้อยู่มันก็มีคนแบบนี้อยู่
มันก็มีอยู่ครับ
แต่ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่เอางี้ละกันใน100 คนเนี่ย90 คนคือโลกิยะ
<chuckles>
มีอยู่10 คนเป็นโลกุตระ
โลกุตระ
แต่พระท่านชอบเอาโลกุตระมาสอนคนที่ยังข้องแวะกับโลกิยะ
มาสอนอืม กียะ
ก็เลยไม่มีใครเชื่อไง
<chuckles> นะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
รวยทองกับมาม่าครับ เปิดรหัสข้างถ้วยลุ้นรวยทอง แค่สแกน QR Code ส่งรหัสผ่านไลน์ก็ลุ้นโชคใหญ่ทองคำแท่งหนัก 10 บาท ทุกเดือนลุ้นทอง 1 บาท และทุกสัปดาห์ลุ้นจี้ทองคำหรืออื่นๆรวมกว่า 2 ล้านบาท หมดเขต 15 พฤศจิกายนนี้
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
Unleash the speed and drive, challenge and dare is a part of life. Rush in with adrenaline, Accelerate, no holding back.
X Life X. New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบคับติด
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับให้อาจารย์เนี่ยช่วยฝากบอกไว้สักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมต่างๆนะครับ
ก็อย่างที่พี่บอกนะเราเองเนี่ยยังเป็นมนุษย์ที่ข้องแวะกับโลกอยู่
ครับ
เราควรจะศึกษาโลกียธรรมหรือคารวะธรรม มันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงในการที่เราจะประพฤติได้ปฏิบัติได้
ครับ
นะคะ การถือศีลห้า การปฏิบัติธรรมเบญจธรรม
เอาแค่ศีลห้า ครับ
การยึดหลักพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาการยึดหลักอิทธิบาทสี่ในการทำงานการยึดหลักสังหวัตถุในการที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้คนทั้งหลาย
อืม ครับ
พี่ว่าถ้าทำได้แค่นี้เนี่ย มันก็สามารถที่จะทำให้เราเป็นคนดีได้แล้วนะคะ
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า
พี่ไม่อยากจะเรียกร้องให้ใครบอก เดินสู่นิพพาน
อืม
เป็นโสดาบัน คือคนที่ทำอย่างนั้นเนี่ยมีจำนวนหนึ่งที่ทำได้
ครับ
แต่หลายคนยังทำไม่ได้เมื่อยังทำไม่ได้ขอให้อยู่ในโลกียะอย่างคนมีธรรม
อย่างคนมีธรรมใช่ครับอันนี้ก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าหลักการทุกศาสนาเนี่ยแหละครับเขามีการทำขึ้นมาเป็นหลักการไว้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยยึดปฏิบัติเอาไว้ครับให้มีความสุขต่อการเป็นมนุษย์แบบนี้แหละครับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนั้นที่จะมีการปฏิบัติสูงกว่านี้ได้ก็ไม่ว่ากันในเรื่องนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและอาจารย์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้ไหม